มหาปุรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานังอุปะกัปปติ ลูกครอบครัวผัวศรัทธาฮักษาบ้านจองหอเฮือน พ่อเกิดแม่เกิดทั้งหลาย
ได้ก็
หยัง
เดี๋ยวโทรฮ้องกันบ่มาอีกอ่ะ
แล้วไม่ไหนบือ
มาจ้าอีกอ่ะ
แล้วไม่ไหนบือ
ไปบ้านแป๊บไปใจ
ตื่นได้แล้วตื่นได้แล้ว
ผมบอกว่าตื่นแล้ว
ตื่นแล้วแต่ไม่ออกมา
ออกสิไม่ออกแกไปตื่นไอ้นั่นอีกรอบเลยออก
ไปถึงบ้านไอ้อย่างของไม่ได้หมดเลยหรอ
หน้าตามันดีเหรอเจ้า
แมลงนี่ต้องมาแมลงนี่ต้องอยู่ลูก
ถ่ายไว้สักหน่อยครับ
ใช่ตั้งเขาแบบ
มันมีเมมด้วยเนาะ ได้เลยอ่ะ
เมื่อตอนเนี่ย
พอบอก ไปไล่
อันนั้นไปไหนไอ้ ก็ อ๋อ ลืม
เริ่มจากไหนก่อน โอ้ ขนคิ้วนะไม่ได้ขนตา
ได้บทใจกะ
อีกครั้งหนึ่ง นวด มันก็ถูอะไรเนี่ยมันยังดำเลย
ลุงน้อย
เนี่ย ถ้าล้างเนี่ยมันหายเนาะ
บวชก่อน
ยังอยู่ได้แล้ว
ดำๆเนี่ย เอาเลยบ่
เนี่ยแชมพูไหนไปเอาแชมพูมา
ได้เลยไปแชมพูมา
ได้แล้ว